มันไม่มีอะไร perfect ตั้งแต่ day one นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริง ดี เอ็น เอ ของคนที่ชอบทำ startup อ่ะมันต้องเป็นคนที่ชอบเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง อยู่กับความไม่รู้ อยู่กับความไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ลองดู เพราะฉะนั้นนะทัศนคติมันคือไม่กลัว กล้าเสี่ยง กล้าที่จะลอง แล้วก็ถ้าเจออุปสรรคอะไรอะค่ะ ก็แก้ไขไป แล้วที่สำคัญคืออย่างที่หนึ่งบอกว่าลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเปลี่ยน behavior เราจะบอกว่าไม่ ฉันถือกำเนิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ ฉันจะไม่เปลี่ยน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น startup ต้อง enjoy การเปลี่ยนแปลงตลอด ถ้าเกิดว่า behavior ของลูกค้าเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยน หลังๆมาเนี่ย สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย สตาร์ทอัพไทยเราถือกำเนิดขึ้นเยอะมาก เกิดขึ้นในทุกอุตสาหกรรมด้วย ซึ่งจริงๆหนึ่งว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งดี คือถ้าเราเข้าใจโลกสตาร์ทอัพมันจะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยไอเดียและคนที่ชอบลองของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสตาร์ทอัพอ่ะ จะสำเร็จและอยู่รอดเกิน สาม ปี ห้า ปี หรือมีอนาคตไกลๆก็สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะละ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องรู้สึก happy ที่มีคนเข้ามาอยากจะเริ่มเป็นสตาร์ทอัพเยอะๆมีไอเดียอะไรเข้ามาเยอะๆ เพราะหนึ่งว่ามันเป็นโมเมนตัมที่ดีละ เป็นเทรนด์ที่ดีละ ที่ธุรกิจสตาร์ทอัพของไทยอ่ะจะมี founder ที่เป็นไทยอ่ะถือกำเนิดขึ้นเยอะมาก อ่า แล้วก็กระจายไปในหลายธุรกิจ ตอนนี้หนึ่งว่ามันอยู่ใน stage ที่เรามีของดีเยอะมาก เรามี ecosystem ที่ช่วยเหลือเราเยอะในระดับหนึ่งละ คราวนี้หนึ่งว่ามันเหลือ stage การคัดเป็นการที่เริ่มสนับสนุนในระดับที่อยากให้โตไปเป็นยูนิคอร์นละ คือมีไอเดียเยอะ มีผู้ที่อาจจะ fail ไปบ้างนะคะ ยกเลิกไปบ้าง แล้วก็มีคนที่ผ่านเข้ารอบมาเพื่อที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ให้ได้ แต่ที่เหลือมันคือทำให้ธุรกิจนี้อยู่ได้นาน เติบโตเป็นระดับยูนิคอร์นหรือได้เอ่อ funding จากต่างประเทศ เพื่อให้เขาโตไปมากกว่าประเทศไทย ถ้าเรามองในมุมของการเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แน่นอนว่าฝั่งสินเชื่อเนี่ยเป็นฝั่งที่ยังมีโอกาสให้เราได้เข้าไปช่วยเหลือเยอะมาก เราก็เลยลอง explore ดูว่าปัจจุบัน pain มันมีอะไรบ้าง ซึ่งเราเห็น pain ใหญ่ๆ แบบที่แบบมองจาก helicopter view ก็เห็นก็คือปัจจุบันเรามีหนี้นอกระบบในประเทศไทยเยอะมาก แล้ว pain ของประชาชนกลุ่มเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าเขาอยากจะไปพึ่งหนี้นอกระบบ แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับสินเชื่อจากสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงเกินไป ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เลยมองว่าอ้าวแล้วทำไมเราถึงเข้าไป tap ตรงนี้ไม่ได้ ตอนปีที่แล้วที่เราตั้ง monix เนี่ยคือต้นปีตอนประมาณมกรานะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะทำสินเชื่อ ขณะทำสินเชื่อไปโควิดก็เริ่มมาแล้ว เราจะออกตอนเดือนพฤษภาปีที่แล้วนี่คือ wave หนึ่งเลย แต่เราก็มองว่าอ่ะก็ลองก็ลองออกตอนนี้เลยได้ดูตลาดที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็อยู่ในช่วงที่สภาวะความคล่องตัวของการเงินก็ไม่ค่อยดีด้วย เราก็เห็นโอกาสตรงนี้ว่าเฮ้ย จริงๆเราช่วยคนได้เยอะมาก แค่ตอนปีที่แล้วที่เราออกเราก็สามารถที่จะแบบช่วยคนที่เขาเคยต้องไปอยู่นี่นอกระบบเนี่ยให้มาอยู่บนแบบแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายอ่ะได้แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองว่าโอเคเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางละทำไงให้เขารู้สึกง่ายให้ลูกค้ารู้สึกง่ายสะดวกรวดเร็วอันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งกับโจทย์ข้อที่สองคือทำยังไงให้เรากรองความเสี่ยงได้เนาะถ้าเราเข้าใจ pain ของกลุ่มของผู้ที่ต้องการสินเชื่อเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องการความเร็ว นะสองคือเขาต้องการ เขาต้องการให้เราอนุมัติ จะวงเงินมากวงเงินน้อยเนี่ยดีกว่าไม่ได้เลย นะคะแล้วสามเนี่ยเขาเนี่ยต้องการดอกเบี้ยที่เป็นธรรม ลูกค้าเราคือใครลูกค้าเรามีความต้องการอะไรลูกค้าเรามีความต้องการที่เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง ตรงนี้เราต้องคิดทุกวันเลย เสร็จปุ๊บโจทย์นำกลับมาว่าแล้ว product ของเราอ่ะยังตอบโจทย์เขาหรือเปล่า เราต้องเปลี่ยน product เราแล้วหรือยัง เราเปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนทันไหมตรงนี้ค่ะมันเป็นวิธีคิดที่มันต้องเกิดขึ้นทุกๆวันเลยเพราะเรากลัวว่าเราเนี่ยจะไม่อยู่ในใจของลูกค้าอีกต่อไปแล้ววันนี้เราอยู่พรุ่งนี้เรากลายเป็นไม่อยู่พอเรามีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพลาดตรงนี้ไปไม่ได้ลูกค้ายังต้องอยู่กับเราอยากให้เขาอยู่กับเรานานที่สุดแปลว่า speed และความเข้าใจของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญคนของเราเทคโนโลยีของเราวิธีการทำงานภายในบ้านเราภายในบริษัทเราเนี่ยต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว